เรื่องเล่าจากความฝัน นิทานสอนใจจากคุณเมย์ คืนนั้นเมย์นอนสมาธิตามปกติ หลังจากที่จิตตก นอนสมจมน้ำตามานานหลายวัน จึงได้ทำสมาธิกำหนดจิต เรียกสติของตัวเองกลับคืนมา คืนนั้นศิษย์พี่ทั้งสอง นั่งบัวอาจมาหาในสมาธิ เมื่อเมย์เห็นศิษย์พี่มา เมย์ก็ดีใจ รีบยกมือไหว้ท่านทั้งสอง พร้อมเข้าไปกอด ศิษย์พี่เจียหลงเป็นผู้เอ่ยทักทายขึ้นก่อนว่า เป็นอย่างไรบ้างเจ้า จิตใจย่ำแย่เสียจริงหนา เหล่าพี่ของเจ้าทั้งสองนี้ ติดต่อเจ้ายากเสียจริง เมย์ก็ไม่ได้พูดตอบอะไรท่าน แต่น้ำตามันก็รืนๆขึ้นขอบตามาอีกแล้ว ศิษย์พี่เหมยฮวาจึงกล่าวตัดบทว่า เอาละเอาละอย่าพูดอะไรเลย ปล่อยให้เวลาเป็นผู้เยียวยารักษาจะดีกว่านะ เราไปดูอะไรข้างนอกกันดีกว่าไหม ศิษย์น้องเจ้า เหล่าพี่ว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับเหล่ามนุษย์เจ้าในการคับขันเช่นนี้ เมก็พยักหน้าตอบตกลงทันที ท่านจึงดึงจิตเมออก แล้วพาขึ้นไปนั่งบนบัวอาจ แล้วฟ้ามาโผล่นอกโลก เหนือน่านฟ้าประเทศไทย ที่มองเห็นประเทศไทยทั้งประเทศเลย เมเลยพูดกับศิษย์พี่ทั้งสองว่า สวยจังเลย มองจากมุมนี้ลงไปข้างล่าง สวยกว่าในภาพถ่ายตั้งเยอะ ศิษย์พี่เจียหลงเลยเอ่ยว่า เจ้าใช้ตาทิพย์มองสิ เจ้าว่าเห็นอันใด อย่ามองแบบเที่ยวเล่นเยี่ยงนี้ แม่เลยหลับตากำหนดจิต หลับตาแล้วลืมตาขึ้นมา แล้วมองลงไปใหม่อีกครั้ง โอ้ นั่นไฟอะไรศิษย์พี่ ทำไมมันเหมือนไฟนรกเลย ทำไมมันลามทั่วประเทศไทยขนาดนั้น รวมไปถึงในประเทศอื่นๆที่เมเห็นด้วย ศิษย์พี่เจียหลงท่านตอบว่า ไฟนรกอย่างไร เจ้าลืมแล้วหรือลักษณะแบบนี้ เมตกใจมากรีบถามศิษย์พี่ต่อว่า แล้วไฟนรกนี้มันขึ้นมาโลกมนุษย์ได้อย่างไรกัน แบบนี้สัตว์นรก วิญญาณบาปไม่หลุดขึ้นมาบนโลกมนุษย์นี้มากมายแล้วหรือ ศิษย์พี่เหมยฮวาเลยตอบแทนว่า ไฟนรกนี้ขึ้นมาตามรอยเลื่อนต่างๆ ที่มีมิติทับซ้อนอยู่กับภพภูมิของนรก เมื่อคนทำบาปกรรมมากขึ้น นรกก็รองรับแทบไม่ไหว ผู้ที่มีหน้าที่เฝ้าประตูมิติก็ควบคุมได้ไม่ทั่วถึง เพราะสัตว์นรกมีจำนวนมาก รวมถึงสัตว์นรกก็ต่างพากันหนีแหวกมาตามรอยเชื่อมช่องโหว่เหล่านี้ออกมา เหล่าเทพที่มีหน้าที่ไม่สามารถจะควบคุมได้ทั้งหมด จึงมีสัตว์นรกจำนวนมากหลุดรอดออกมาเข้าสิงผู้คนให้มีจิตใจโหดเหี้ยมผิดมนุษย์ทั่วไป ลองสังเกตดูสิ ผู้ที่มีจิตใจที่โมโหฉุนเฉียว โหดเหี้ยมฆ่ากันได้ง่ายๆ ทั้งๆที่บางครั้งเขาไม่ใช่คนที่มีจิตใจแบบนี้ตั้งแต่แรก แต่เพราะตอนนี้มันมีกำลังเหนือเหล่าเทพ พลังดำนั้นถูกปกคลุมไปทั่ว กระจายอยู่ทุกอนู ทุกหนทุกแห่ง กำลังของเหล่าครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่าน จึงทำได้เพียงชะลอ ยืดระยะเวลาออกไปเพียงเท่านั้น กำลังแห่งพระพุทธอริยะมิสามารถจะต้านได้ไหวทั้งหมด ท่านทำได้เพียงปกป้องคุ้มครอง สาธุชนคนดีได้ในบางกลุ่มเท่านั้น ทั้งนี้ไม่ใช่ว่าท่านลำเอียง แต่การคับขันเช่นนี้ ท่านจึงต้องช่วยผู้ที่สามารถช่วยได้ก่อนเท่านั้น หาไม่แล้ว คงจะไม่มีผู้ใดรอดเป็นแน่แท้ ศิษย์น้องเอ๋ย พระอาจารย์และเหล่าพี่รู้ว่าเจ้าและครอบครัวเจออะไรมากมาย ต้องทุกข์ระทมใจ และกล้ำกลืนสักเพียงใด กับบททดสอบของหนทางการบำเพ็ญนี้ แต่พระอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ทุกชั้นฟ้า รวมถึงเหล่าพี่ทั้งสองนี้ รอการกลับคืนสู่อริยฐานะเดิมของเจ้าอยู่นา อย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจ หรือร้องไห้ไปเลย เหล่าพี่เชื่อว่าน้องน้อยของพี่เข้มแข็งแล้ว ผ่านมันไปได้ จะได้กลับคืนสู่บ้านเราด้วยกันนา สุดท้ายนี้เหล่าพี่ฝากบอกสาธุชนคนดีทุกคน ให้ตั้งหน้าตั้งตา ตั้งใจบำเพ็ญนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ล้วนหวังที่จะเห็นเหล่าลูกหลานท่าน บรรลุกลับคืน ท่านจึงเสด็จลงมาช่วยมากมาย อยู่ในขณะนี้ อย่าได้นำพลังหรือธาตุกายสิทธิ์ต่างๆ มาทำเป็นพาณิชย์ใช้ส่วนตัว แต่จงต่อความสว่างนี้ให้กับผู้คนต่อๆไปได้ ให้ประคับประคองกัน อย่าได้คลางแคลงใจในธรรม อย่าได้เห็นแก่ตัวกันเลย มันฝึกตนเป็นผู้ให้ ผู้เสียสละ แล้วสิ่งดีๆที่ท่านหวังก็จะได้มาเอง ถึงเวลาศิษย์พี่ต้องกลับก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า เจ้าน้องน้อยของเหล่าพี่ แล้วท่านก็กลับไป หลังจากที่นำเมกลับมาส่งเข้าร่างแล้วเหมือนในทุกๆครั้ง ใกล้เคียงกับความฝันตอนปีใหม่ มารจะมารับบริวาร กลับมาเปิดขุมนรก และปีศาจที่โดนขังไว้ตอนนี้ไฟสงครามมันเริ่มหลายประเทศ เริ่มลุกลามมาเรื่อยๆ จริงเท็จอย่าได้ใส่ใจ เพียรทำความดีเข้าไว้เทิน เมื่อภัยจะมาถึงขอให้ทุกท่านเร่งสร้างความดีปัจจุบันสำคัญที่สุดอดีตเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วแก้ไขไม่ได้เก็บไว้เป็นอุทาหรณ์อนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงไม่มีความแน่นอนปัจจุบันสำคัญที่สุดกำหนดอนาคตเราได้สรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ขอให้ปล่อยตามวาระแห่งกรรม อนาคตจะดีหรือจะเลวอยู่ที่ตัวเรากำหนดอายุวรรณะสุขะพละ ของมนุษย์จะดีหรือเลวเป็นเพราะศีลธรรมเมื่อมนุษย์ไม่มีศีลธรรมอายุจะสั้นภัยจะมีมากการแห่งทำลายล้างก็จะมีมา ขอให้ท่านทั้งหลายเร่งสร้างกุศลความดีอย่าได้ประมาทเพราะความประมาทเป็นหนทางแห่งความเสื่อม ภัยทั้งหลายเมื่อมนุษย์หมดศีลธรรมหมดความดีแล้วเมื่อนั้นเขาจะเริ่มทำลายล้างเพราะมนุษย์ยุคนี้ฆ่ากันเหมือนผักปลาฆ่ากันโดยไม่มีเหตุผล เหตุเมื่อมนุษย์มักมากในกามผลจะถูกทำลายล้างด้วยน้ำท่วมฝนมาก เมื่อมนุษย์มีความโกรธจะถูกทำลายล้างด้วยไฟ ไฟไหม้ภูเขาไฟระเบิด เมื่อมนุษย์มีความหลงมากจะถูกทำลายด้วยลมพายุไซโคลนเฮอริเคน เมื่อมนุษย์มีโลภมากก็จะถูกทำลายด้วยแผ่นดินหรือแผ่นดินไหว ทำกรรมเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้นสถานที่ต่างๆของประเทศและของโลกก็เช่นกันให้ดูไว้ผลกรรมที่เขาได้รับพยายามหลีกเลี่ยงสถานที่เหล่านั้นเอาไว้เมื่อเกิดภัยตอนนี้เขาก็เริ่มแล้วอีกไม่นานเกินรอ